ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกมิตรรักนักลงทุนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องทีเด็ดบอลเกรียนเหมือนเดิมทุกวันนะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลฟรีหน้า YouTube ให้เพื่อนๆได้เอาไปลงทุนกัน1คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับจะขอมาสรุปผลบอลเมื่อคืนกันก่อนนะ เมื่อคืนนะครับฟุตบอลหน้า YouTube นะครับทางเราให้เล่นไปที่ ราคาต่อเชลซีที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่เรามาดูผลงานของเชลซีเมื่อคืนครับ ก็เป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ที่2-0นะครับฟุตบอลฟรีหน้า YouTube ก็กินเต็มกันไปนะครับกินเต็มแบบหลับซับกันจะๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง VIP 2 คู่ในกลุ่มนะครับ VIP 2 คู่ในกลุ่มนะ เดี๋ยวเปิด นะครับ VIP 2 คู่ในกลุ่มเดี๋ยวละคู่นะครับขอเลื่อนหาก่อน VIP 2 คู่ในกลุ่มนะครับคู่แรกนะครับจะให้เล่นราคาสูงไปที่ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับคู่ระหว่างปอร์โต้นะ และคู่ที่2จะให้เล่นไปที่ฟุตบอลเยอรมันนะครับให้ต่อราคาไปที่ไลป์ซิก1ลูกนะเดี๋ยวเรามาดู คู่แรกครับ คู่แรกให้ไลป์ซิกต่อราคา1ลูกนะครับ ก็ผลออกมาเป็นไลป์ซิกนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะโวบวกไปได้ที่2-0นะครับVIP ก็บวกไป1แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่2คู่ที่2ให้เล่นราคาสูง3ลูกคู่ปอโต้นะครับคู่นี้ปอโต้ก็ชนะไปที่3-1นะครับก็กินเต็มไปอีกคู่หนึ่งนะ สรุปผลเมื่อคืน3คู่นะครับบอลฟรีหน้า YouTube 1คู่และ VIP 2คู่ รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับก็ดีใจกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับที่บวกกันทุกวันนะครับตอนนี้นะครับ VIP มาแรงมากนะครับผม ก็อย่างที่เคยบอกนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะได้ทีเด็ด VIP เพิ่มเติมนะครับให้แอดมาที่ตรงนี้นะครับลายเขียวๆด้านล่างนะครับซ้ายมือนะครับผมก็อย่างที่เคยบอกนะครับเผื่อฟุตบอลหน้า YouTube บอลฟรีเราตายนะครับเรายังมาแก้ตัวได้ในกลุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ1คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวขอเปิดไปที่หน้าบ้านบอลครับ ก็จะขอหยิบไปที่ฟุตบอลอังกฤษนะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับผม จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบนะครับคู่นี้ก็เตะเวลา 02:45 นะ ราคาเปิดมาให้แบล็คเบิร์นนะครับเจ้าบ้านนะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาไหลลงมาเหลือราคาเสมอแล้วนะครับตอนนี้นะครับเสมอครบครึ่งนะครับหรือราคาปอนะ ก่อนที่จะไปดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนของช่องเราก่อนนะครับก็จะเป็นทางครับ333นะครับผู้สนับสนุนหลักของช่องเรานะครับผม ก็จะมีให้เลือกทั้งกีฬาคาสิโนเกมและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม และข้อดีของเว็บนี้นะครับเขาคืนค่าคอมให้เราทุกวันนะครับสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับผมเผื่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับสนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนเว็บเล่นหรือหากำลังมองหาเว็บดีๆเว็บใหม่ๆนะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับทางครับ333นะครับแอดครับ33มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือเพื่อนๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับผมระหว่างการพบเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งแบล็คเบิร์นนะครับที่เอาชนะได้ 2 และจบด้วยผลเสมอกัน 3 นัดนะครับนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็น วันที่ 28 เดือน 8 ปีที่แล้วนะครับ 2021 นะครับก็จบด้วยผลเสมอ 1-1 นะครับและ มีใบแดงติดกันไปคนละ 1 ใบนะครับ มาดูสถิติของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับสถิติโดยรวม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดก็ออกไปแพ้ให้กับเฮาซิตี้มานะครับที่ 2-0 นะ มาดูสถิติในบ้านนะครับของแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมใดนะครับก็ถือว่าเป็นบอลที่เล่นในบ้านได้ดีทีมหนึ่งเลยนะครับสำหรับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะเป็นทีมที่แพ้ยากกันเลยทีเดียว มาดูทาง มิดเดิลสโบนะครับอันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับฟอร์มของมิดเดิลสโบกับแบล็คเบิร์นนะ มาดูสถิติโดยรวมกันก่อนครับของมิดเดิลสโบนะครับ5นัดหลังสุดก็ชนะรวดนะครับชนะ 5 นัดเลย กันเลยทีเดียวครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับ เปิดบ้านนะครับเอาชนะเรดดิ้งไปได้ที่2-1 นะ มาดูสถิติโดยรวม ชนะ 3 เสมอ 2 สถิติในการเล่นเป็นทีมเยือนนัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นในบอล FA คัพนะครับก็บุกไปชนะแมนฟิลด์มาได้ที่3-2 นะ ก็ถือว่าฟอร์มไม่แพ้กันเลยนะครับ2ทีมนี้ เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนก่อน ตารางคะแนนของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นนะครับอยู่อันดับ 3 แข่ง 27 ชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ 6 ได้ 44 เสีย 30 มีอยู่ 49 คะแนน และมิดเดิลสโบทีมอันดับ 7 นะครับลงแข่ง 26 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 8 ได้ 31 และเสีย 25 มีอยู่ 42 คะแนนนะครับก็ถือว่ามิดเดิลสโบนะครับเป็นทีมที่มีเกมรับที่ค่อนข้างจะดีทีมหนึ่งนะครับสังเกตจากสถิตินะครับ ลงแข่ง 26 นะครับเสียไปเพียง 25 ประตูนะครับเฉลี่ยก็อยู่ที่นัดละ 1 ประตูนะ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับราคาของทั้ง 2 ทีมหน้าครับ333นะครับวันนี้ราคาเปิดมาให้ แบล็คเบิร์นนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับราคากลางเปิดมาให้ราคาต่ออยู่ที่ราคาเสมอควบครึ่งนะครับจ่ายน้ำล้นอยู่ที่น้ำแดง 0.81 นะครับผมและราคาที่2ไหลลงเหลือราคาเสมอนะครับจ่ายน้ำดำอยู่ที่ 0.86 และราคาสูงแรกนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับไหลลงเหลือ2ลูกควบ คู่นี้นะครับก็มองไปที่ฟุตบอลน่าจะสูสีกันนะครับดูจากสถิติของทั้ง2ทีมก็ เป็นฟอร์มที่ดีอยู่ทั้งคู่นะ วันนี้นะครับก็จะให้เพื่อนๆเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนมิดเดิลสโบนะครับผม ก็ให้ใส่ไปที่รองราคาปอนะครับ จะจ่ายน้ำอยู่ที่ 0.69 นะครับผม หรือใครนะครับที่อยากได้น้ำเยอะๆนะครับก็ให้แนะนำมาเล่นตรงที่ราคาเสมอนะครับจะจ่ายน้ำล้นอยู่ที่ 0.98 นะ ดูจากสถิติแล้วนะครับก็ มันสูสีครับบอลคู่นี้นะครับโอกาสที่จะจบด้วยผลเสมอก็มีสูงนะถ้ามันจบด้วยผลเสมอเราก็ยังได้ครึ่งหนึ่งนะครับจากที่เราจะลองราคาปอนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นราคาเสมอก็จะยกไปนะครับถ้ามันจบเสมอนะครับผมและให้ติดไปนวมไปที่ราคาต่ำนะครับที่2ลูกควบนะครับก็จะจ่ายน้ำอยู่ที่ 0.93 นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับถ้าไม่อยากจะเล่นราคาหน้าบอลนะ ก็ให้เพื่อนมาเล่นที่ราคาตรงนี้เลยครับราคา1คูณ2นะครับผมราคาแรกก็จะเป็นทางฝั่ง แบล็คเบิร์นชนะนะครับเป็นทีมเจ้าบ้านชนะนะก็จะจ่ายน้ำอยู่ที่ 2.42 นะ ถ้าคิดว่ามิดเดิลสโบจะชนะก็มาเล่นราคาที่2นะครับจะจ่ายน้ำอยู่ที่ 2.60 หรือคิดว่า บอลคู่นี้จะเสมอนะครับก็จะจ่ายน้ำอยู่ที่ 2.80 นะครับแต่มีโอกาสที่จะเสมอกันเยอะนะครับเพราะว่าดูจากราคาพูราคาออสนะครับจะเขาจ่ายน้ำ ราคาเสมอค่อนข้างน้อยนะครับจ่ายอยู่ที่ 2.80 นะครับผม หรือ สำหรับบอลคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้านล่างคลิปได้นะครับผม ก็ตามที่บอกนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่มิดเดิลสโบนะครับที่ราคาปอนะครับลองราคาปอนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามากดติดตามช่องทีเด็ดบอลเกรียน by บังมิวกันด้วยนะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม กับทางทีเด็ดบอลเกรียนนะครับก็ให้แอดมาได้นะครับที่ไลน์สีเขียวด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมเข้ามาสอบถามทีเด็ดกันได้นะครับ เข้ากลุ่มฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพียงเพื่อนๆสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกกับครับ333นะครับแล้วแจ้ง user มาทางไลน์นะครับเดี๋ยว จะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ตามนี้นะครับฟันธงไปที่มิดเดิลสโบนะครับวันนี้นะครับมิดเดิลสโบนะ ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม